เธอไม่ถึง
ค่ะ
เลยเผลอถามไปว่าเคยกับแฟนเก่าไหมอ่าพอรู้ว่าเคยทำเอาอดเปรียบเทียบไม่ได้เลยฮะอืมไม่รู้จะทำยังไงให้เธอถึงเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องพูดก็ได้นะคุณหมอฟ้าเนาะเรื่องเกี่ยวกับความคนรักเก่าเนี่ย
ไม่แสดงว่าตอนที่ถามอะมั่นใจมากว่า
<laughs>
คนอื่นก็ทำให้ไม่ถึงเหมือนกัน เนี่ยนิสัยคนเราทั้งผู้ชายผู้หญิงอะเราไม่ควรเปรียบเทียบหมอบอกแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าอยากให้แฟนเราอะมีความสุขมากกว่านี้อะ แล้วเขาเคยถึงแปลว่าอย่างน้อยเขารู้
อืม
ว่าอะไรที่จะทำให้เขาถึง อะไรที่มันเป็นจุดเร้าอารมณ์หรือว่าจุดกระตุ้นเป็นพิเศษ
ค่ะ
มันต้องคุยต้องลอง
อืม
เยอะๆนะว่าแบบอ่ะเขาอาจจะชอบให้ยูเล้าโลมตรงนี้ใช้เวลาตรงนี้นานหน่อย
ค่ะ
หรือว่าเป็นท่านั้นท่านี้ต้องลองคุยค่ะ ไม่ใช่ว่าเหมือนแบบเราแบบชินเฉพาะท่านี้เราก็จะแบบท่านี้ตลอดเวลา
อา
ซึ่งถ้าเราไม่เปลี่ยน วิธีกระบวนการที่ทำอ่ะผลลัพธ์มันก็ไม่ต่างไปจากเดิมนึกออกไหม
ค่ะ
นั่นก็ต้องลองคุยกับเขาดู เพราะถ้าเกิดคุณผู้หญิงเขาเคยถึงแล้วแปลว่าเขาก็รู้แล้วแหละว่าอะไรที่มันเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เขาสามารถไปถึงเป้าหมายได้นะคะ
อา ค่ะ
รักคืออะไร